การทำพินัยกรรมคือการกำหนดการเบื่อตายของเราเอาไว้ ว่าหากเราเสียชีวิตให้ทรัพย์สินของเรานั้นจะตกได้แก่ผู้ใด เกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นเราจะทำพินัยกรรมได้เฉพาะทรัพย์สินของตนเองเท่านั้น อย่างเช่น เราได้ จดทะเบียนสมรสกับภรรยา ทรัพย์สินก่อนสมรสนั้นก็เรียกสินส่วนตัว ส่วนทรัพย์สินที่หลังจากจดทะเบียนสมรสก็เรียกสินสมรส การทำพินัยกรรมนั้นเราจะทำพินัยกรรมได้เฉพาะสินส่วนตัว ของตนเองเท่านั้นจะไปทำเพื่อ ในทรัพย์สินของบุคคลอื่นในพินัยกรรมไม่ได้ อย่างเช่นหลังจาก จดทะเบียนสมรส เราซื้อที่ดินมาเรียกว่าสินสมรสการทำพินัยกรรมยกที่ดินตั้งแปลงให้แก่นายกอไก่นั้น ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าให้กอไก่เพียงคนเดียวพินัยกรรมฉบับนั้นมีผลเฉพาะ ครึ่งหนึ่งในที่ดินแปลงนั้นเฉพาะส่วนของตนเพราะ ที่ดินแปลงนั้นเป็นสินสมรสอีกครึ่งหนึ่งเป็นของภรรยาของเราเราไม่สามารถที่จะทำพินัยกรรม ให้ที่ดินตั้งแปลง แก่ผู้รับทรัพย์ตามพินัยกรรมไม่ได้ แม้ภรรยาของเราลงชื่อเป็นพยานใน พินัยกรรมฉบับนั้นการลงชื่อเป็นพยานนั้นไม่ได้ และไม่ถือว่าเป็นการทำพินัยกรรมยกให้แก่บุคคลอื่น ยกเว้นภรรยาของเราได้มาทำพินัยกรรมร่วมกันว่า ข้าพเจ้าทั้งสอง ขอทำพินัยกรรมฉบับนี้ยกให้แก่ใครก็แปลว่า ที่ดินแปลงนั้นซึ่งเป็นสินสมรสตกได้แก่ผู้รับพินัยกรรมทั้งหมด และก็เราสามารถทำพินัยกรรมยกสินส่วนตัวก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสให้แก่บุคคลอื่นได้ พินัยกรรมนั้น ยกให้ได้ทั้ง สิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบซึ่งก็เรียกว่าพินัยกรรมกำหนดการเบื่อตายของเราไว้นะครับหากท่านมีปัญหาในเรื่องพินัยกรรมพินัยกรรมนั้นจะได้ หรือไม่ถูกต้องไหมลายมือชื่อลงถูกต้องหรือไม่เป็นโมฆะไหมปลอมหรือไม่ จะต้องมีการพิสูจน์ลายมือชื่อหรือไม่ทำอย่างไรว่าเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องไม่ ทายาทหรือบุคคลอื่นไม่สามารถที่จะโต้แย้งได้ว่าพินัยกรรมนั้น เป็นพินัยกรรมปลอมหรือเจ้ามรดกเขียนโดยไม่มีความรู้สึกผิดชอบหรือไม่มีสติสัมปชัญญะในขณะนั้นการทำอย่างไรให้ถูกต้องและสมบูรณ์ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบทุกปัญหา ทุกเรื่องราวอาจจะมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นได้ เมื่อท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายความยุติธรรม การถูกเอารัดเอาเปรียบรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักไกลโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีการปรึกษาครับสวัสดีครับ